สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มานึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดไก่เหมือนเดิมนะคะ ตอนเช้าๆตอนตีห้าเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ไก่ที่เราทอดนะคะ ก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะคะ เพราะน้ำมันเราใส่มาก น้ำมันเราใส่มาก อันนี้หอมเจียวที่เราทำเองนะคะ ทอดเองนะคะ หอมๆแล้วก็กรอบมากๆนะคะ การคัดเลือกหอมเจียวหอมที่มาทำก็ต้องคัดด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไรก็ได้นะคะ ข้าวเหนียวก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็ต้องคัดอันที่ดีที่สุดนะคะ เราก็มาห่อข้าวเหนียวกันต่อนะคะสิบห่อตอนเช้าเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อย แล้วก็จะมาเอาแล้วด้วย แม่ค้าก็รีบมาก ในส่วนของคุณภาพสินค้านะคะ เราก็ต้องควบคุมเหมือนกันนะคะ จะข้าวเหนียวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องซื้อของถูกหรือว่าของเก่าไม่เอานะคะ ร้านไม่เอานะคะ เอาข้าวเหนียวใหม่อย่างเดียว เพราะว่าจะนึ่งข้าวเหนียวง่าย แล้วก็นิ่มหอม ไม่คือมันนี่แม้ว่ามันจะเย็นแล้วมันก็จะยังนิ่มนะคะสำหรับข้าวเหนียวใหม่นะคะ ราคามันก็จะแพงขึ้นนิดนึงไม่กี่บาทหรอกค่ะ เราก็จะเอาอันที่เราคิดว่าเรากินแล้วเราอร่อยอะค่ะ คนอื่นก็จะอร่อยกับเรา แต่ถ้าเราขี้เหนียวอะค่ะ แม่ค้าที่ขี้เหนียวนะคะ ก็อยู่กันไม่ได้นานนะคะ ก็จะประหยัดประหยัดนู่นประหยัดนี่อ่าลูกค้าเข้าวันสองวันหายค่ะสำหรับแบบนี้นะคะ นี่คือเตือนนะคะ เตือนแม่ค้าแต่ละคนนะคะ แต่ละคนมีเทคนิคไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเรานะคะ ถ้าเรากินได้ คนอื่นก็กินได้ ถ้าเราพอใจคนอื่นก็พอใจเนี่ยนะคะ ในการทำอาชีพการขายนะคะ เราจะต้องคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะคะสำหรับไก่ที่เราใช้ก็จะเป็นไก่โรงงานโดยตรง เราไม่มีแม่ค้าคนกลางนะคะ เรารับไก่จากโรงงานโดยตรงเลยนะคะ คือเชือดวันต่อวันนะคะ ไก่ที่เราใช้เช่นเดียวกันนะคะ ข้าวเหนียวหอมเจียวทุกอย่างคัดสรรมาหมดเลยนะคะสำหรับหอมเจียวนะคะ บางคนทอดก็อาจจะไม่กรอบนะคะสำหรับเรานะเราใช้หอมพม่านะคะ พม่าเกรด เอ ด้วยนะคะ ไม่ใช่พม่าแบบว่าผสมอินโดไม่ใช่นะคะ เราใช้พม่าล้วนนะคะ พม่าอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่สูงมากนะคะ แต่เราก็ยอมค่ะเพื่อคุณภาพของสินค้าของเรานะคะ การที่เราทำของขายแล้วเราไม่ได้จริงใจกับลูกค้านะคะ เราก็ขายได้ไม่นานนะคะ แค่ไม่กี่สัปดาห์เราก็ไม่มีคนเข้าร้านนะคะ แล้วตอนนั้นก็จะทุกข์มากนะคะสำหรับแม่ค้านะคะจะทุกข์มากเลยนะคะ การที่เราจะอยู่อย่างแบบมีความสุขลูกค้าเข้าทุกวันนะคะ เราต้องคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด เรากินได้ลูกค้ากินได้ ถ้าเรากินไม่ได้อย่าขายนะคะสำหรับร้านเรานะคะ ขนาดไก่เหลือนะคะ เราไม่เล่เราไม่เอามาทอดซ้ำนะคะร้านนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่วันแรกที่ทอดขายแล้วนะคะ จนตอนนี้ประมาณห้าปีแล้วนะคะ ที่ทำอาชีพนี้ไม่เคยเลยค่ะ ที่จะเอาไก่แม้แต่ชิ้นเดียวที่ที่เหลือชิ้นสองชิ้นหรือบางวันอาจจะเหลือเยอะก็ไม่ค่ะ ไม่เอามาทอดขายอีกแล้วค่ะ เราจะทำการแจกค่ะ ไม่คนก็แมวนะคะ ต้องได้ไก่ที่เราเหลือเหลือจากการขายนะคะ หลังจากสิบโมงเช้านะคะ ถ้าเหลือจริงๆเราก็จะแจกนะคะ เพื่อให้หมดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำบุญไปเลยค่ะ ทำบุญไปเลย เพราะว่าเราจะไม่เอากลับมาทำอีกรอบนึงแน่นอนค่ะ ร้านเราไม่เคยทำแบบนี้นะคะ ขอให้มั่นใจในสินค้าของเรานะคะ แล้วก็เราก็ยืนอยู่ได้ถึง ห้า ปี แล้วก็ยอดขายก็ไม่ คือไม่ตกลงจากที่เดิมนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในระยะเวลา ห้า ปีที่เราทำมานะคะ วันแรกอาจจะ วันแรกอาจจะลูกค้าอาจจะยังไม่ได้รู้จักเรามากนะคะ เมื่อเราทำไป สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ปีหนึ่ง สองปี สามปี สี่ปี อ่ะ ลูกค้ารู้จักเราแล้วนะคะ ว่าเราขายของยังไง เราเป็นคนยังไง เราจริงใจกับลูกค้าตั้งแต่เราขายแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะเข้าใจในสินค้าของเรานะคะ ไม่มีนะคะ ที่จะแบบว่าเอาข้าวเหนียวที่เป็นเกรดเกรดเก่านะคะ มาใช้ไม่นะคะ เพราะว่าแม่ค้าจะไม่สบายใจมากนะคะ ถ้าสมมุติว่าต้องคัดสรรสินค้า เอ่อ วัตถุดิบที่คุณภาพลดลงไม่ได้นะคะ มาตรฐานก็คือมาตรฐานนะคะ แล้วก็ราคาเบาๆมากนะคะ ที่ร้านจะขายราคาที่ถูกมากๆนะคะ ถูกกว่าท้องตลาดอีก เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถทุกระดับชั้น เอ่อ ที่มีฐานะทั้ง ตั้งแต่ อ่า ล่างกลางมากก็คือสามารถจับจ่ายใช้สอยแล้วก็กินได้ทุกคนนะคะ เด็กๆก็สามารถซื้อได้นะคะ เป็นราคามิตรภาพนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะห่ออย่างเดียวเลยค่ะ ห่อ ห่อตั้งแต่เช้ามืดยันสว่างนะคะ เอ่อ จะมีวันนี้ก็สำหรับออเดอร์สั่งนะก็ประมาณประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห่อนะคะ ในการสั่งที่นำไปขายเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆเช้าแล้วก็ขายหน้าร้านทุกๆเช้านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไว้ใจนะคะ ลองยึดหลักกันดูนะคะ สำหรับคนที่เปิดร้านค้านะคะ การที่เปิดร้านค้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครจะขายของอะไรนะคะ ถ้าใจไม่สู้พออย่าทำนะคะ เพราะว่ามันจะขาดทุนนะคะ สามเดือนแรกต้องล้มลุกคลุกคลานทุกทุกร้านนะคะ ล้มลุกคลุกคลานแน่นอน ถ้าเราไม่ใช่เป็นแบรนด์ดังนะคะ เราก็จะต้องล้มลุกคลุกคลานก่อนในสามเดือน คือขาดทุนบ้างได้กำไรบ้าง คือต้องอดทนนะตรงตรงนั้นให้จบให้สิ้นให้ได้นะคะ แล้วเราจะผ่านพ้นทุกอย่างไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ